สวัสดีครับ ชาวหงส์แดงทุกท่านพรีวิวลิเวอร์พูลเยือนฟูแล่ม ก็ลิเวอร์พูลนะครับจะทำการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกนะครับกับ ฟูแล่มนะครับในค่ำคืนนี้ครับ ทำการแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับผม ก็ คือเกมนี้เราไปเยือนลอนดอนนะครับ มันก็จะเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแน่นอนครับเกมนี้เพราะว่าผลงานที่เราไปเยือนลอนดอนนะไม่ค่อยดีครับเราเก็บ แต้มนะครับได้จากเวสต์แฮมแค่ทีมเดียวนะครับ โดยการไปเยือนนะครับที่ผ่านมาครับไปเยือนเชลซีเยือนพาเลซแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเราแพ้หมดนะครับเราเก็บแต้มไม่ได้เลยก็มีนัดล่าสุดนะครับที่เราไปเยือน เวสต์แฮมนะครับแล้วเราก็เก็บชัยชนะออกมาได้ นะฮะ ก็ เกมนี้นะครับ ไปเยือนฟูแล่มแล้วเนี่ยเรานัดถัดไปเราก็ต้องจะไปเยือนอาร์เซนอลด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเราไปเยือน ลอนดอนนะครับ2นัดติดเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้ว2เกมนี้สำคัญนะครับสำคัญมากครับต่อพื้นที่ top four นะครับผม เพราะตอนนี้ เรานำเชลซีกับแมนยูไนเต็ด3แต้มนะครับ ตามหลังแมนซิตี้นะครับ8แต้มแล้วก็วิลล่า9แต้มแล้วก็อาร์เซนอล15แต้มนะครับ โดย มี3ทีมก็คือแมนยู เชลซีแมนซิตี้เนี่ยคือแข่ง19นัดเท่ากับเรานะครับ ส่วนวิลล่ากับอาร์เซนอลเนี่ยแข่งมากกว่าเรา1นัดนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราชนะได้นะครับเราก็จะบีบ ช่องว่างนะครับ จาก วิลล่านะครับจาก9ก็จะเหลือ6จากอาร์เซนอลก็จาก15ก็จะเหลือ12แต่ก็ยังดูห่างไกลอยู่ครับแต่ก็ มันก็จะบีบให้ใกล้เข้ามาครับ แล้วก็จากแมนซีเนี่ยก็จะเหลือ5นะครับผม แต่ทีเนี้ย เกมระหว่าง เชลซีกับแมนยูไนเต็ดนะครับคือเรานำแค่3แต้มถ้าเราชนะนะครับมันก็จะ ยังยืดนะครับยังยืดการนำออกไปอีกนะครับ ถ้าเขาสะดุดหรือเขาสะดุดแพ้หรือเสมอเนี่ย คะแนนมันก็จะกว้างขึ้นอีก มันก็จะทำให้เราปลอดภัยในพื้นที่ top four นะครับแต่ถ้าเราเก็บแต้มไม่ได้นะครับแล้ว2ทีมนั้นเขาชนะเนี่ยเราหลุดจาก top four เลยนะครับเพราะว่าลูกได้เสียของเรา น้อยกว่าเขานะครับเราเสียเปรียบเรื่องลูกได้เสียนะครับตรงนี้ นะครับ ก็มาดูในส่วนของ อันดับตารางคะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับ4นะครับแข่ง19นัดนะครับ ชนะ10เสมอ3แพ้6นะครับ มี33แต้มนะครับ ลูกได้30ลูกเสีย26บวกอยู่4ลูกนะครับ ส่วนฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับ12นะครับแข่ง19นัดเท่ากันนะครับ ชนะ8เสมอ3แพ้8มี27แต้มนะครับ ลูกได้26ลูกเสีย27นะครับเท่ากับเขาติดลบอยู่1ลูกนะครับ คือสถิติ การพบกันน่ะในฤดูกาลที่แล้วน่ะเรานะครับ ในบ้านน่ะเราเสมอเขา 2-2 ไปเยือนเราแพ้ 3-2 นะครับก็คือผลงานที่เจอเขาฤดูกาลที่แล้วเราไม่ดีเลยนะครับทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ทีมเรา ฟอร์มดีมากนะครับเล่นดีมากแล้วก็ได้เล่นจบฤดูกาลก็คว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับ ยังเอาชนะเขาไม่ได้เลยนะครับ แล้วพอมาฤดูกาลนี้นะครับดูผลงานนะครับ แล้วก็ดูวิธีการเล่นนะครับระบบของอาร์เนอร์ตอนนี้นะครับ แล้วไปเยือนฟูแล่มตอนนี้ ผมว่าก็น่าจะงานหนักอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ นะ ก็ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับ ของฟูแล่มเนี่ย เขา ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับ แต่ของลิเวอร์พูลครับ ผลงานช่วงนี้ ก็จะดีกว่าหน่อยคือชนะมา4นัดติดนะครับมีนัดล่าสุดเราเสมอ นะครับ มันก็เลย ในเรื่องของผลงาน ของฤดูกาลเนี้ยมันก็ขัดแย้งกับฟอร์มการเล่นนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็ งานเนี้ยถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรนะครับ ความพร้อมของทีมนะครับอย่างเลโอนี่อีซักเอนโด เอนโดเนี่ย เจ็บนะครับเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับก็ข่าวดีก็คือโจโกเมสนะครับกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ ก็น่าจะออกสตาร์ทในมานั่งสำรองไปก่อนนะครับตรงนี้ในส่วนของโจโกเมส ส่วนอีก คนหนึ่งก็คือฟอเรนเวียสนะครับ ก็อย่างที่ เหมือนอาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ เมื่อ ก่อนเกมนะครับว่าเมื่อเกมกับลีดนะเขาได้ซ้อมแค่วันเดียวนะครับแล้วก็ เล่นกับลีดเลยนะครับแล้วก็เหมือนเขามีอาการเจ็บนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอเช็คฟิตนะครับ ว่าพร้อมไหมจะลงตัวจริงได้ไหมนะครับผม ส่วน โมซาร่าเนี่ย ก็ไปรับใช้ทีมชาตินะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้กลับมานะครับ ส่วน ก็ของฟูแล่มนะครับก็จะมี อีโมบี้นะครับ คาวิน บาเซ่ ซามูเอล ซุก กัวเซ่นะครับอันนี้คือไปเล่นให้ทีมชาติเหมือนกันไหมก็คือไปเล่น ในทัวร์นาเมนต์เดียวกับซาร่านะครับคือ อะไร African of Nation Cup นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็คือ ของฟูแล่มก็ ไม่อยู่3คนนะครับ แต่เขาก็จะไม่มี รอนิโก้นูเนสนะครับแดนนี่ เตเต้นะครับอันนี้คือเจ็บนะครับ คือทั้งกองหน้าแล้วก็กองหลังนะครับที่เจ็บนะฮะ ส่วนเซสซิยงกับ จอร์จคิงเนี่ยเช็คฟิตนะครับผม นะฮะ Line up ตัวผู้เล่นนะครับ ที่พูสกอร์นะครับเขาคาดว่าลิเวอร์พูลจะจัดลงในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีอาริซงนะครับเป็นผู้รักษาประตู โกนาเต้ฟานไดนะครับเป็นเซนเตอร์นะครับ แบ็กขวาแบดลี่แบ็กซ้ายโกเมสนะครับคู่กลางก็ให้เป็น เขาให้เป็นกราฟเฟนแบกนะครับกับแมกกานะครับ แต่ทีเนี้ยทางซ้ายเนี่ย เขาให้เป็นเวียตแต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นกักโปนะออกสตาร์ทก่อนนะครับ ส่วน ทางขวาเนี่ยเป็นฟินปงนะครับ เพราะว่ากำลังฟอร์มดี ส่วน playmaker ก็โซโบนะครับกองหน้าก็เป็นเอคิติเก้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ line up ที่คาดว่าจะลงคืนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวอันตรายที่เราต้องควรระวังเลยนะครับ ก็คือเด็กเก่าของเราครับ แดนนี่วิลสันนะครับผมคนเนี้ยยิงไป 5 ลูกแล้ว แล้วก็จ่าย มี4 assist ด้วยนะครับ ก็คือ ยิงได้เยอะแล้วก็จ่ายได้เยอะเลย ของทีมนะครับ อันดับหนึ่งของทีมเลย แล้วก็ลาอูลอิมิเนสนะครับคนนี้ก็ยิง 4 ลูก แล้วก็ assist ไป 2 นะครับ แล้วก็เอมิลสมิธโลนี่ยิง 3 ลูกนะครับ คนนี้เนี่ยสามคนนี้ครับ วิลสัน ลาอูลอิมิเนสแล้วก็เอมิลสมิธโลเนี่ยครับ สามอันตรายในแดนหน้าของเขานะครับ ที่เราต้องควรระวัง นะฮะในค่ำคืนนี้ ก็ การไปเยือนลอนดอนครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้เราทำผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็เก็บแต้มออกมาได้นะครับ ยังไงก็3แต้มนะครับ มาครับเชียร์กันไปครับ